การทำงานแบบนายหน้ามืออาชีพนะคะว่านายหน้ามืออาชีพเนี่ยถ้าเตรียมตัวที่จะเป็นนายหน้าแล้วเนี่ยอยากจะเป็นแบบมืออาชีพเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงกัน อันดับแรกนะคะ การเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าพบลูกค้า ควรจะแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ต้องไม่โป๊สอง เวลาที่เราแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ เช็คตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ยิ้มให้ตัวเองทุกวันตอนเช้าก่อนออกไปทำงาน ความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจเราต้องมีนะคะ เอกสารที่ใช้ในการรับ listing นะคะ ก็คือ หนึ่ง สัญญาแต่งตั้งตัวแทนนายหน้านะคะ พร้อม เอ่อ เอกสารประกอบ หนึ่ง ชุด อาจจะมีใบ checklist ของเรานะคะ ว่าสภาพ listing ของเราเนี่ยอยู่ในสภาพอะไรบ้าง มีสระว่ายน้ำไหม มีเฟอร์นิเจอร์ไหม แล้วก็ใบสำรวจและเปรียบเทียบราคาเนี่ย ถ้าเราสามารถทำได้ก็คือ ถ้ามีพื้นที่ใกล้เคียงเขามีบ้านหรือมีคอนโดยูนิตอื่นนะคะ เราก็ควรจะโน้ตเอาไว้ด้วยว่ามีกี่ยูนิตที่ขายราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ แบบนำเสนอส่วนใหญ่เวลาที่นายหน้าไปรับมาเนี่ยก็จะมีแบบฟอร์มจะกรอกแผนที่นะคะ ปัจจุบันอาจจะง่ายขึ้นก็คือเราจะปักหมุด Google Map ก็ได้นะคะ รูปถ่ายภายนอกและภายใน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารูปถ่ายแบบไหนนะคะ เป็นรูปถ่ายที่ถูกต้อง รูปถ่ายแปลงที่ดินนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะ ขายที่ดินนะคะ ที่รูปถ่ายที่ที่ดินเนี่ย เวลาลูกค้ามองเนี่ย รูปแรกมันจะต้องเป็น bird eye view ก็คือมองจากบนลงล่าง รูปถ่ายที่ถูกต้องนะคะ ก็คือเห็น top view เลยว่าผังที่ดินมันเป็นยังไง ดูจากตัวอย่างด้านขวาเนี่ย ก็คือจะเห็นนะคะว่าที่ดินเนี่ย ถ้าด้านหน้าติดถนน แล้วก็แบ่งเป็นสองแปลง แปลงที่หนึ่ง แปลงที่สอง มีขนาด มีสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นะคะ เวลาลูกค้ามองเขาถึงจะเห็นภาพว่าที่ดินแปลงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง